สวัสดีครับเพื่อนๆต้องบอกว่ามันเซตค่า ยากอยู่เหมือนกันนะ สำหรับ การ ระบบน้ำนะครับแล้วก็บล็อกการ OC เปลี่ยนทีนี้นะครับต้องเช็คให้ดีนะเพื่อนๆอ๋อคือ เท่าที่ผมสังเกตนะ เดี๋ยว ผม คือถ้ามันร้อนมากๆนะมันอาจจะออกการ นะครับเพื่อนๆ error นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันได้มันจะเลี้ยงตัวยาวๆนะครับ 5.2 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ช่วงแรกเนี่ย ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะมันเหมือนกับว่าการวางพัดลมมันมีผลนะครับเพื่อนๆมัน นะครับมันมีผลนะมันมีผลแล้วก็ การวางจริงๆอ่ะเพิ่มมาเนี่ย มันการันตีได้ไหมว่ามันจะลดอุณหภูมิได้นะเพื่อนๆนะผมบอกไว้ก่อนนะหม้อน้ำหนึ่งตอนนะ ครับ คือ ยิ่งน้ำเย็นนะครับเข้าไปเร็วเท่าไหร่แล้วก็น้ำไล่น้ำร้อนออกเร็วเท่าไหร่เนี่ย นะครับมันอุณหภูมิมันจะลดลงแน่นอนเพื่อน ลดลงได้แน่นอนนะ เพราะว่าผมก็ลองเมื่อกี้ ผมยังแปลกใจเลยมันไม่ลดนะครับอุณหภูมิมันไม่ลดนะครับ ผมต้องปรับพัดลมให้มันอยู่ด้านเดิมนะครับ พอปรับปุ๊บพัดลมอยู่ด้านเดิมนะครับ ก็คือเป่าลงนะฮะ ความเย็นมาทันทีเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆนะอ้าว นะครับ ปกติมัน80เลยนะ8 90ก็คือยังไม่เข้าเกมคือ8 90นี่ มันทำงานไม่ไหวนะเพื่อนๆ มันต้องทำงานในระดับปกตินะครับ นี่ ในระดับนี้นะครับ ไม่ถึง50นะครับเพราะว่าเราต้องบวกการเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะเพิ่มไป บวกไปเลย35นะครับองศานะครับจากอุณหภูมิปกตินะนี่คืออุณหภูมิปกตินะครับ อุณหภูมิปกติ ไม่ได้อยู่ห้องแอร์นะครับต้องรอบอกว่าถ้าผมไม่เปิดพัดลมนี่ผมร้อนมากเลยนะครับ แล้วนับภาษาอะไรกับตัว CPU เรานะครับ มันจะร้อนขนาดไหนเพื่อนๆว่านะ นี่นะครับ ถ้าท่านมองดีๆนะตัวหม้อน้ำมันจะบุ๋มเข้าไป มันจะบุ๋มเข้าไปแล้วมันจะค่อนข้างหนานะครับ ปกติวางเคสทั่วไปมันน่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่ามัน จะวางแนวปั๊มแบบนี้ไม่ได้เพื่อนมาพูดเรื่องระบบระบายความร้อนของเราต่อนะครับ ระบบระบายความร้อนมันสำคัญขนาดไหนนะครับมันสำคัญยังไงนะครับคือ ถ้าไม่มีระบบระบายความร้อน CPU ทำงานไม่ได้นะครับ สำคัญเหมือนกันนะครับสำคัญมากเลยทำงานไม่ได้เลยครับช็อคดับแฮงก์นะครับ อันนี้พูดถึงสเปคเครื่องที่ค่อนข้างจะสูงหรือว่าเครื่องที่ทำงานหนักๆทำงานเล่นเกมหรือ render งานนะ เดี๋ยวผมมา test GPU ล่ะ 41 มันต้องวัดที่เกม อ่ะ เดี๋ยวผมวัดที่เกมก่อนดีกว่า เอาตัวนี้ก่อน โอ้โทษที มันต้องไปเปิด นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะ มึก นี่ผมงมอยู่หลายชั่วโมงแล้ว ตัวนี้นะ เมื่อกี้ที่ดับท่อ นะครับ เดี๋ยวมันจะต่างไหม ก็ วางหม้อน้ำไปตอนหนึ่ง จะบอกว่าไงดี นะครับ ต่างไหม อุณหภูมิ CPU อุณหภูมิการ์ดจอนี้เย็นสุดๆอยู่แล้วสุดขั้วเลย แต่ CPU นะครับดู CPU นะครับ คือการเลี้ยงตัวการเล่นเกม CPU เนี่ย ไม่อยากให้อยู่ถึงระดับ 80 กว่าๆนะครับ 80 กว่าๆไม่ดีนะไม่ดี นะครับ สรุปแล้วแทบจะไม่เห็นภาพเลยว่าพอใส่หม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนตรงนี้แล้ว มันจะเย็นลงนะมากน้อยขนาดไหนนะครับ สัก15 5 องศา10 องศา5 3 ถึง 4 องศาก็ยังดีนะฮะ ดูสิแต่ผมก็ว่ามันก็ลดอยู่นะอันนี้อุณหภูมิค่อนข้างร้อนมากเลยนะวันนี้ ตัวนี้มันเกม โอ้โหเพื่อนๆดู GPU ครับ GPU ครับ ปกติเกมนี้ GPU กับ CPU นี่ คือ GPU จะร้อนกว่านะครับ ต้องเทสยาวๆ ความลื่นไหลนะความลื่นไหลมาเลย มี80 85 80เดี๋ยวผมวัดความร้อนหน่อย ลงไหม อาจจะลงนะครับ เดี๋ยวต้อง test นานๆหน่อย เพราะว่ามันยังไม่ครบ loop ดีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเอาเกม คือไม่อยาก test โปรแกรมนะ test โปรแกรมมันก็เป็นการรีดแป๊บแป๊บแป๊บเดียว โอ้โหมีผลจริงๆหันฝั่งพัดลมมามีผลเลย บอกได้คำเดียวเพื่อนๆระบบน้ำนี่ต้อง test ก่อนนะครับ standard คิดว่าอย่างนี้เย็นนะไม่ได้ test ไม่ได้นะต้อง test นะ สรุปแล้วนะต้อง test เพราะว่าผม ตอนแรก ผมวางมานานผมมองว่าผมจะให้พัดลมเป่าระบายความร้อนหม้อน้ำทะลุไปไล่ความร้อนทะลุไปนะเพื่อนๆ แต่ปรากฏว่ามันความร้อนมันไม่ได้ออกดังใจที่ผมคิดนะครับเพื่อนๆคือสรุปแล้วนะครับ พัดลมต้องไว้เหมือนเดิมนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับมันถึงจะไล่อุณหภูมิออกไปได้ เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับใหม่นิดหน่อย นะครับ นี่นะ สรุปแล้วนะครับ ต้องหันลงเหมือนเดิมนะตัวเนี้ย ไม่งั้นอุณหภูมิลดช้ามาก ลดช้ามากเลย มันจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 เลยนะเพื่อนๆนะอันนี้ผมบอกก่อนนะเพราะว่าผมลองแล้วเมื่อกี้มีถ่ายรูปไว้อยู่นะครับ เนี่ยฮะเวลาทำชุดน้ำนะครับเพื่อนๆ ความคิดเรานะครับมันอาจจะ แตกต่างจากความเป็นจริงนิดหนึ่งนะครับมันต้องอยู่ที่การทดสอบและการทดลองนะครับ การ test สำคัญที่สุดเลยนะครับระบบน้ำนะครับนิ่งแล้วนะครับพอร้อนความร้อนมากๆความร้อนสูงนี่เครื่องจะแฮงก์นะครับบางทีไม่เจอ M2 นะความร้อนถึง90นี่คือไม่เจอ M2 แล้วก็ดับเครื่องจะค้างทันทีนะครับ90นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงห้องแอร์นะ คือถ้าห้องแอร์ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะร้อนนะครับ คือว่าในที่อุณหภูมิสมมติตอนนี้อุณหภูมิที่แบบอุณหภูมิห้องมัน 40-50 องศาเลยนะคือ40เป็น3คือตอนนี้มันร้อนมากถ้าผมไม่เป่าพัดลมนี่ผมร้อนขนาดผมนั่งเฉยๆผมยังร้อนเลยผมยังไม่ประมวลผลสมองผมยังร้อนนะ คิดดูว่าเครื่องมันทำงานจะร้อนไหมนะครับ ร้อนนะครับแต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์ผมว่าลดประมาณ20องศาเลยนะครับลดเยอะเผลอๆจะเยอะกว่านั้นอีกนะ ผมคิดว่าถ้าทำทางน้ำเหมือนเดิมลักษณะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันน่าจะ ลดลงไปพอสมควรอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่ตัวเนี้ยมันอาจจะเห็นผล คือตรงเนี้ยมันก็อยู่ประมาณ ผมว่าลดไม่ถึง 5 องศานะ ผมให้ 3-5 องศาแล้วกัน3 องศาผมก็ดีใจแล้ว <laughs> หม้อน้ำตัวนี้ <laughs> นะเพื่อนๆนะแต่ว่าลงทุนใช่ไหมหม้อน้ำตัวหนึ่งตอนเดียวมันประมาณ หาซื้อนะครับเราไม่ต้องเอาแพงมากครับอลูมิเนียมก็ได้นะครับ หามือสองที่สภาพดีหรือว่าหาของใหม่ถ้าหาไม่ได้ก็งบประมาณ500นะครับ400-500นะครับผม fitting ตัวละไม่กี่บาทนะครับ ก็ตั้งแต่50-60 บาทถึง100แล้วแต่ยี่ห้อนะประมาณนี้ใช้2ตัวแล้วก็ท่อนะครับท่อนี้นะครับ ผมใช้ของ ตัวยี่ห้อแบรนด์นี่นะ เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ อยู่ ค่อนข้างจะแข็งดัดยากนะท่อนี้แต่ว่าผมว่ามันทนความร้อนได้ดีนะครับ มันต้องมีอุปกรณ์การดัดด้วยนะท่อเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะ ไม่มีเครื่องมือนะครับมันจะเลอะๆหน่อยนะครับ เราต้องเซตค่า ทดสอบแล้วก็ test ด้วยมันไม่จบง่ายๆนะ ระบบน้ำเปิดนี่มันต้อง test ด้วย ตอนนี้รู้สึกว่ามันนิ่งแล้วนิ่งแล้ว 5.2 มันจะนิ่งๆเลยอุณหภูมิก็จะนิ่งๆ ประมาณนี้เพื่อ นะครับเพิ่มตึงตอนมาก็ ดูผมว่า สำหรับผมผมก็มองว่ามันดูดีขึ้นนะ มองอย่างนี้มันดูเล็กนะแต่ตัวจริงไม่เล็กนะครับมันใหญ่นะเคสใหญ่มากด้วยนะครับใหญ่กว้างเพราะมันเป็นเหมือนสองเคสติดกัน นะครับ แต่ด้านนี้มันจะไม่มีสายมันจะโชว์มาทั้งหมดเลยเมนบอร์ด นะครับนี่คือการทำระบบน้ำเปิดนะเพื่อนๆนะครับระบบน้ำคือเป็นระบบระบายความร้อนที่ ดีที่สุดแล้วนะครับ ความเร็วระดับนี้ผมว่าไม่มีในเว็บไหนครับทำได้นะ 5.2 GHz สำหรับ CPU 7700K นะครับ เดี๋ยว CPU Z ขออภัยนะเพื่อนๆนะก็ตามนั้นแหละถ่ายจากมือถือนะผมเป็นร้านซ่อมนะ เดี๋ยวผมจะลอง โอ้ 5.2 เบิร์นหน่อย ดูความร้อนเนี่ยมันจะ เร็วขนาดเปลี่ยนเร็วขนาดไหน เทียบกับ i7KM แล้วกัน single core ดู CPU โอ้ จริงๆมันไม่ใส่มันยังไม่ร้อนขนาดนี้เลยแต่มันจะเร็วนะ มันจะเร็วเดี๋ยว วัดที่คะแนนก่อน single core 6% มันเร็วกว่ามันก็อาจชนะ 6% คือมันจะเร็วนะคือ การระบายความร้อนของระบบน้ำนะครับ มันจะถ่ายเทความร้อนออกเร็วเร็วที่สุดนะครับเร็วนะเพราะว่าน้ำมันไหลแรง แรงและเร็วนะครับความร้อนมันก็แทบจะแบบไปเร็วอ่ะเนี่ยอุณหภูมิคือระบบน้ำเนี่ยมันอยู่ที่35 35.4นี่คือน้ำเย็นที่มัน ไหลผ่านตรงเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับบล็อกการ์ดจอซึ่งการ์ดจอนี่โคตรโคตรเย็นนะครับโคตรเย็นตัวนี้ ปกติร้อนมากนะตัวนี้ XT ตัวนี้ แต่พอใส่บล็อกน้ำตัวนี้เข้าไปโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเจี๊ยบเลย พอใจไหมนะครับ ก็ ผมว่ามันสวยขึ้นแต่ว่า ผมว่าไม่เกิน3องศา <laughs> หรือว่า มันก็ต้องมีส่วนให้ลดอ่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันผ่าน นะครับ แต่น้ำผ่านเร็วอุณหภูมิมันก็เย็นเร็วนะ ผมว่านะ เท่าที่ผมทดสอบดูอ่ะ ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ นะเพื่อนๆนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ คือ มันมีหลายเกรดอย่างที่ผมบอกเราตามงบเราเลยถ้าเราอยากจะไปใช้เป็นเหมือนกับว่าอะไรนะ custom ก็คือ แบบ ถ้าเป็นหม้อ custom ใช่ไหม แทง custom แทงน้ำคือถังพักน้ำที่เป็น custom ก็คือมันจะเป็นบางๆนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยเนี่ยเขาจะมี คือการลากท่อของเราคือการโยงท่อเนี่ยมันจะดูง่ายดูเรียบร้อยดูสวยนะครับ ก็คือว่ามันจะมีท่อเข้าท่อออกเลยนะครับ น้ำเข้าแล้วก็ทางน้ำออกนะครับจะมีรูแต่ถ้าเป็นเกรดถ้าเป็นคุณภาพ คือราคา custom sink custom แทง custom ที่ราคาถูกหน่อยมันก็ รูมันก็น้อยอ่ะเพื่อนๆนะครับมันมีแค่รูเข้ารูออก CPU อะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็ ผมว่ามันแพงโดยเปล่าประโยชน์สำหรับผมนะครับก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หน้าที่มันก็คือพักน้ำนะครับผม ถ้าแบนมันริบเป็นแบนมากๆเนี่ยการพักน้ำของมันก็จะ น้อยนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เย็นนะครับมันน้อยมันเย็นนะมันก็เย็นเหมือนกันเย็นไม่เย็นครับอยู่ที่ ตัวหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตัวปั๊มความแรงนะครับมันผ่านเร็วมันก็เย็นนะเพื่อนๆนะมันต้องวัดที่ ตัว เครื่องนั้นๆเป็นหลักนะครับไม่สามารถที่จะมองออกด้วยสายตาว่าเครื่องนี้เย็นเครื่องนี้ร้อนนะเพื่อนๆนะครับผม เท่าที่ผมทำมานี่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เราคิดว่าทำอย่างนี้มันจะเย็นแต่ว่าพอทำแล้วมันไม่เย็นนะเพื่อนๆนะครับมันต้องทดสอบเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ทดสอบผมว่ามันจะเย็นมันกลับไม่เย็นนะมันชอบแนวนี้นะ การระบายต้องเป็นแนวนี้แล้วตัว M2 ก็ค่อนข้างเย็นนะ อีกรอบสิ burn CPU อีกรอบนึง โอ้ขึ้นเร็วมาก แต่ขึ้นเร็วมันก็ลงเร็วนะเพื่อน นะ มันไม่ได้แช่นะ อันนี้ 3% นะครับเมื่อกี้ 6 คือจริงๆอ่ะถ้า90องศานะครับ เพื่อนๆจะจับตรงนี้ไม่ได้นะ CPU เนี่ยมันจะร้อนมากนะครับ เนี่ยจับไม่ได้แน่นอน นะครับ มันจับไม่ได้เลยแหละ เนี่ยปกติบล็อกเนี่ยมันจะร้อนมากๆถ้า90นะครับ80หรืออะไรก็แล้วแต่ คือความร้อนที่ส่งผ่านสำหรับระบบน้ำน่ะ มันจะไม่เหมือนที่ระบบที่เป็นซิงค์ พัดลมนะเพื่อน ไม่เหมือนนะ เพราะว่าซิงค์พัดลมเนี่ยมันจะค้างนะครับความร้อนมันจะค้างนะครับถ้าเป็นซิงค์พัดลมแนะนำเลยให้อยู่ในห้องแอร์นะครับหรือว่าในสถานที่ที่ค่อนข้างเย็นนะครับเพราะว่าตัวซิงค์พัดลมน่ะมันจะดูดซับความเย็นได้ดีนะครับ ที่เขาออกแบบมา ตัวอย่างนะอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นซิงค์ลักษณะอย่างเงี้ยคือพัดลมแบบเนี้ยก็คือว่า จะเป็นทรงไหนก็แล้วแต่ใหญ่เล็กนะครับมันจะ เป็นลักษณะของการซับความเย็นไว้แล้วก็เป่าลมให้ความร้อนออกไปนะครับ ก็คือ CPU ถ้ามันร้อนมากๆนะครับ ตัวซิงค์มันก็จะระบายออกดูดออกมานะกระจายออกมานั่นเองกระจายความร้อนออกมาแล้วก็ลมก็จะเป่า ให้มันเย็นขึ้นให้มันคลายความร้อนนะถ้าเป็นซิงค์ของพัดลมหลักการการทำงาน แต่ถ้าอุณหภูมิที่ร้อนมากๆนะครับ ตัวซิงค์พัดลมมันจะเก็บความร้อน สะสม เยอะนะครับแล้วมันร้อนนะครับร้อนมากๆทำให้อุณหภูมิมันสูงมากนั่นเองเพื่อนๆนะครับ ทำให้มัน เครื่องค้างแล้วก็ทำงานไม่ดีนะครับเกิดปัญหาแหลกหรือนู่นนี่นั่นตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องทดสอบเกมยาวๆนิดนึงนะครับว่ามันแตกต่างกับ ตัวท่อผมเก็บไว้นะเอาไว้เผื่อเปลี่ยนนะครับ เราอยากจะใช้อันเดิมเราก็กลับมาเปลี่ยนได้ท่อยังเก็บไว้อยู่นะครับ แต่อันนี้มันก็ดู นะครับอาจจะดูสวยกว่านะครับเพราะว่าระบบน้ำเปิดมันก็ต้อง สวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะก็ประมาณนั้นแหละอยู่ที่เราพอใจอยู่ที่งบประมาณนะครับผม นะ ผมก็ยังขาย 29,999 บาทเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมจะ คือถ้าไปตั้งเขาทำเนี่ยแค่นี้ก็โห 700-800 นะครับเผลอๆจะคิดเป็นพันด้วยซ้ำนะครับ ท่อนี้รู้สึกจะ3ท่อนนะ นะครับ50 เซน3ท่อน มันต้องตัดนิดนึงเนี่ย ตรงนี้กว้างนะ อุ้ยโทษที คีย์บอร์ด นี่นะครับกว้างนะครับกว้างนะ นี่นะครับ ตัวนี้ท่อเดิมเหมือนเดิมส่ง ตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมันใหม่นะครับถ้าเราเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะอันนั้นมันจะไม่ตรงผมเลย ให้มันงอมานิดนึงสำหรับท่อนี้ นะครับตรงกลางเนี่ย ให้มันนิดนึง ส่งมันนิดนึง นี่นะ นะครับต้องใช้งานได้จริงนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับดูแลง่ายใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ มองว่าแพงนะครับ มันต้องดูให้ดีนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใส่มามันแตกต่างกันกับ ถึงว่าเป็นของใหม่มันก็ไม่สามารถที่จะมาวัดระดับราคาลักษณะแบบนี้ได้นะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นตัวท็อปๆแล้วก็บางตัวนี้ราคายังแพงอยู่นะครับผม ยิ่งระบบน้ำยิ่ง ค่อนข้างจะแพงนะครับระบบน้ำ ถ้าเป็นตัวนี้ที่เขาขายก็น่าจะชุดหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับหลักหมื่นกว่านะครับผม เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะครับ อันนี้การ์ดจอพร้อมบล็อกนะครับพร้อมตัวเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ นี่ มันจะเป็นตัววัดอุณหภูมิวัดน้ำตรงนี้เลยเพื่อนๆเป็น flow ทางน้ำนะครับ สำหรับวัด การเดินของน้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเคการเดินน้ำ โอเคนะครับไม่มีปัญหาก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ติดนะไม่ติดท่อนะยังได้สบายๆนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ใจยังไงก็ทักทายสอบถามกันมาได้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะนี่นะครับ นะครับ ความนิ่งนะครับคือระบบน้ำอ่ะมันจะระบายความร้อนได้เร็วผ่านน้ำนะครับผ่านน้ำ ก็คืออยากจะแนะนำว่าถ้าใครจะทำระบบน้ำให้ดีนะครับก็ สิ่งแรกที่ควรจะมองก็คงจะเป็นปั๊มนะครับแล้วก็พัดลมนะเพื่อนๆ พัดลมระบายความร้อนนะ พัดลมที่ระบายความร้อนจากหม้อน้ำอันนั้นค่อนข้างจะ สำคัญเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าพัดลมไม่ดีไม่แรงเนี่ย มันก็จะทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยระบายได้ช้า กว่าความ ที่ควรจะเป็นนะ ครับ ต้องตกใจนะเพื่อน ขยับนิดนึง มองไม่เห็นมองไม่ชัด นี่เวลา กี่โมงแล้ว นะครับ โอ้โหช่วงนี้แดดจ้าๆเลยช่วงบ่าย นะครับเพื่อนๆชาว VP Mansion ก็เหมือนเดิมนะทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับ VP Mansion ครับ พอดีผมไม่ได้ อยากจะพูด อะไร ลึกๆมากๆเดี๋ยวจะกลายเป็น ว่าร้ายร้านนะครับเพราะว่าวันนั้นมีน้องคนหนึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนจากเนี้ย น้องหน้าตาแบบน่ารักนะครับมาคุยว่าโอ้โหซื้อคอมมา 18,000 นะ 18,000 ก็คือจอประมาณ สัก 4-5,000 เนี่ยแหละ 4,500 ถึง 5,000 นะครับอยู่มานี้นะครับแล้วก็เครื่องตีไป 13,500 ถึง 14,000 นะสเปคเครื่องก็คือ Ryzen 3 2200G นะครับแรม 16 กิกนะครับ SSD 256 เอ้ย240 กิกนะครับ เคสจีนตัวเล็กแล้วก็ไม่ถึงพันนะผมว่าแล้วก็ power supply 600 วัตต์เป็น ไม่มีพัดนะครับ ตีไปซะ power ก็ประมาณ 600-700 นะเต็มที่ นะครับ ราคาอยู่ที่ 13,500 ถึง 14,000 ครับเพื่อนๆคิดว่าแพงไหมฮะ ไม่มีการ์ดจอนะ นั่นแหละน้องน้องเขามาแบบ แล้วขับรถไปเอาชลบุรีอ่ะคิดดูสิ ขับรถไปเอาชลบุรีอ่ะค่าน้ำมันก็เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็นพันนะ โอ้โหเสียเวลาอีกเป็นวันนะ ครับ ได้ของอย่างนั้นน่ะแบบโอ้โหผมฟังแล้วผมเศร้าเหมือนกัน แล้วเห็นเขาบอกน้องเขาไปซื้อการ์ดจอที่ร้าน แฟชั่นนะ JB นะครับผมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหน แล้วก็ M2 ด้วยผมก็ยังไม่รู้ว่ารุ่นไหนเขาบอกว่าหมดไป ตีไป10,000ผมก็ยังไม่แน่ใจผมยังไม่เห็นเลยกลายเป็นเครื่องนั้นเนี่ยจะเท่ากับ คือมันเล่นเกมไม่ได้เขาเล่นเกมเพื่อหาเงินแล้วก็ขายของออนไลน์ไง ต้องการเครื่องที่นิ่งเสถียรแล้วก็ทำงานลื่นๆนะอะไรแบบนั้น สรุป สุดท้ายแล้วก็ ไปไหนอีก หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ 28,000 เดี๋ยวนะ 28,000 28,000ผมยังไม่แน่ใจการ์ดจอนะ ว่าเป็นรุ่นไหนเลยบอกไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแรงหรือเปล่าเพราะว่าการ์ดจอของใหม่ มัน คือหลักไม่ถึงหมื่นนี่มันไม่ได้แรงอะไรมากนะ <laughs> ก็โอเคอยู่ อาจจะระดับพวก106 1650หรืออะไรนะผมไม่แน่ใจ ต้องดูก่อน ของใหม่นี่ 7-8 พัน หาซื้อมือสองที่มีสภาพใหม่หรือว่านี่ดีกว่าถ้าเป็นผมนะ เราต้องเลือกเป็นซื้อของนะครับของมือสองนี่เราจะได้ของถูกแบบ 50% เลยฮะ อย่างบล็อกกับการ์ดจอตัวนี้ผมได้มาแบบค่อนข้างจะ ไม่แพงเลยนะผมแบบพอใจมากนะ เพราะว่าบิลเข้ามา 12,000 หรือ 13,000 นะครับแล้วก็ตัวบล็อกอีก น่าจะ 3,000 กว่าบาทนะบล็อกนะครับ ก็ตีไป 15,000 นะครับ อันนี้ขาย 29,999 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ซื้อท่านเพื่อนก็ไปประกอบเอาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ผมก็บอกเฉยๆรับทำรับประกอบรับ เปลี่ยนเครื่องนะครับรับเปลี่ยนเครื่องเทิร์นเครื่องได้นะครับราคาคุยกันได้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆบอกรู้นะครับเพราะว่าผมเป็นร้านคอมนะครับร้านคอมที่ทำเป็นอาชีพนะครับเพื่อนๆอะไรดีก็จะบอกว่าดีนะครับตัวไหนไม่ดีก็ไม่เอามาประกอบนะครับไม่ทำนะเพราะว่าผมประกอบมาหลายร้อยเครื่องนะครับผมนะครับ กล่องนี้ทิ้งไม่รู้มันไม่มีที่เก็บก็ทิ้งบ้างบางทีเขาก็มาขอซื้อขออะไรก็ให้ไป เยอะแยะไปหมดนะ นะครับ การที่ผมจะโฆษณาให้ใครเนี่ยผมก็ไม่ได้โฆษณาให้ใครครับ ผมก็แค่บอกว่าดีนะครับอะไรดีผมบอกว่านี่เห็นไหมพัดลมตัวเนี้ยของ Corsair มันโอเคจริงๆต้องบอกกันไปนะ แต่ว่าเรื่องความแรงของพัดลมนะแต่เรื่องไฟเนี่ย ความทนหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะเพื่อนๆนะ ของเขาดีอยู่นะ แล้วก็ปั๊มนะปั๊มนี่ก็ทรงนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าบางคนที่มองก็น่าจะมองออกแล้วครับว่า TTD5 นะก็ ในตำนานเหมือนกันนะทรงดีดูดีนะครับตัวจริงมันจะดูใหญ่นะดูในนี้อาจจะดูไม่ใหญ่นะตัวจริงมันจะดูใหญ่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแกนเหล็กนะครับผมถอดทำความสะอาดล้างนะครับขัดสีฉวีวรรณลง เคลือบกันสนิมเรียบร้อยนะครับแกนเหล็กนะครับจะดีกว่าแกนพลาสติกรุ่นนี้มีทั้งแกนพลาสติกและแกนเหล็กนะครับใครได้แกนพลาสติกก็ อาจจะ ต้องระวังนิดนึงการใช้น้ำเนี่ยสำคัญมาก มีผลกับแกนนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราใช้น้ำยาที่มันไม่ใช่น้ำยาหล่อเย็นนะครับมันจะ เกิดสนิมนะครับเกิดสนิมนะเพื่อนนะก็ดูเอา ตัวนี้ โอ้โห ผมมองว่า ไม่ได้ใส่หม้อจะเย็นกว่าด้วยซ้ำนะเพื่อนๆสงสัยต้องกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวจะดูก่อนนะ โอ้มี60 70ด้วยโอ้โห คือเหมือนกับว่ามันผ่านช้าน้ำมันผ่านช้า ความเย็นมันก็เลย เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะลองต้องกลับไปนะเนี่ย นะครับผม คือความเย็นมันผ่าน ความเย็นมันเข้าไปเร็วมันไล่ความร้อนออกเร็วอ่ะเหมือนกับ CPU มันก็จะเย็นนะ แต่วันนี้มันร้อนไง ก็เลยวัดกันยากนะครับอุณหภูมิมันต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าปกติแล้วนะผมไม่ได้ใส่หม้อน้ำหนึ่งตอนนะ มันไม่ถึงนี่เลยนะ อุณหภูมิมันไม่เคยถึง70เลยนะอยู่ที่ประมาณ50กว่าเองอันนี้มี70ด้วย ไม่สบายใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ออกเร็วเดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนึง เพราะแต่ใส่แล้วมันก็สวยกว่ากัน มองดูมันสวย มองผมนะ โอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเจอกันมันยาวแล้ว สวัสดีครับสอบท้ายทักถามกันมาเลยนะครับรับซ่อมประกอบนะครับเพื่อนๆนี่มี70ด้วยรู้สึกไม่สบายใจ โอเคนะครับ